เกลี้ยงอ่องเลยเนาะ
ใช่เจ๊เจียง
<laughs> เดี๋ยวแม่หยุดก่อน จับมือใหม่ อ่ะงี้
อยู่ดึงไปด้วยนะ
<laughs> อืม
อืม
ไม่มาวันนี้จะมาวันไหน คนอุทัยแท้ๆให้คนกรุงเทพมาก่อนได้ไง
อืม
โอ้เย็นมากด้วย
เย็นจัง พัดลมตัวใหญ่เลยนะ
แอร์
แอร์ไง
ใช่
แล้วก็ประตูโล่งแล้วแอร์ไม่ลงไปหมดเลย
<laughs> เขาเป่าลมแรงเข้าพื้นเนี่ยเพื่อกันแอร์ออกไง
เออ
อืม
แล้วอย่าแก่อย่าแก่
จะขึ้นได้ไหมเนี่ย
ได้ โอ้สวยมาก
โอ้ย
ไม่จบธรรมะ
อยู่พระเมืองสวรรค์เลย
อ่า
นั่งได้ยัง
โอ้ หาที่นั่งก่อนก็ได้ ตรงไหนดี
อ่านอันนี้เข้าไปได้ไหม
ได้มาดิ อ้าย
เราขึ้นต้นจากตรงนี้เหรอ แค่ต้นโดง
<laughs>
โอ้โหโคตรอ่ะ
สวยมาก สาธุกราบพระทุกองค์
อ่านที่อ่านน่ะ
คุณลำพูนคุณนิตยากองศาสนาและทุกคนในครอบครัว
อืม
โอ้นี่ปางลีลาใช่ไหมอันนี้ ใช่ไหมไม่ใช่ห้ามสมุทร
อ่ะเขาไม่เรียกว่าตรงนี้เลยเนี่ย
ใช่
ไปอ่านที่ตรงนี้ก็คนสร้างเฉยๆใช่ไหม
พระครูประหลัดสมนึกอ่าคุณชยาดาชัยชูศรีชยาดาใช่
องค์เนี้ยองค์เนี้ยนะ
ใช่ ชยาดาชัยชูศรีเนี่ย
ก็บอกหลวงพ่อหลวงพ่อคนปัจจุบันนี้สิ
ใช่หลวงพ่อเจ้าว่า
เออ
สร้างไว้
เราต้องกราบเขาผมว่าเขาเป็นพระอะไร
อ่ายกมือกราบก็ได้
อ่านเขาเป็นพระอะไร
พระพุทธเจ้าทั้งหมดนั่นแหละ
พระพุทธเจ้าทำนั้น
พระพุทธเจ้า
อ่า
เขาทำไมมีเยอะเลยอะ
มีเยอะดิดูดิดูข้างๆอีกนี่ เต็มไปหมดเลย เสียดายไม่ได้กล้องใหญ่มาแต่กล้องนี้ก็ได้รับชมได้ถึงความสวยงามแล้ว
เดี๋ยวเขาให้เด็กเขาด้วยนะ
ใช่
กูเอารอบเดียวพอ
<laughs>
ที่ว่าพระเยอะก็คือตรงนี้เนี่ยนะเขาใส่พระไว้เยอะเลย
มีมะ มีมากกว่านี้อีก
โอ้โห ห้ามจับนะ
ด้านข้างเต็มไปหมดเลย
ฮะ
<laughs> พระพระด้านข้างเต็มไปหมดเลย
ข้างละยี่สิบหกข้างละสามสิบสองและสามสิบสามองค์ประธาน
ถ้าอาจจะมองเลยนะอย่างก็อะไรว่าวิมานเลย
ใช่ เมืองสวรรค์
อ่าเนี่ยตรงข้างนี้ก็พระทั้งนั้นเลย
ใช่
ปราสาททองคำนี่
อันนี้เขาสีไม้เนี่ยอาร์ตเขาทาสีไม้ใช่ไหม
เป็นไม้ใช่แล้วก็ก็แค่เคลือบแลกเกอร์แบบไม่เงามากแลกเกอร์ด้านๆวะเออมันก็ดู
เออ
สวยเรียบดี
อย่างเงี้ยดีเนี่ยฮะสวยเรียบ
อืม ใช่
ๆอาร์ตเขาว่ามีเนี่ยมันมีอะไรอะไรนะ อันโน้นน่ะชนข้างฝาเลยใช่ไหม
เขาบอกว่าระวังกระจกน่าจะน่าจะสุดแล้วล่ะ
อืม
หมดแล้วนี่กระจก
หมดแล้วอ๋อมีทางเดินแม่นี่ โอ้โห
จุดหลอก
สุดลูกหูลูกตาเลยแม่
ปราสาททองคำเนี่ย
<laughs> แค่นี้ครับแค่นี้
เขาบอกเขาบอกให้ไปไง
<laughs> ครับ มาได้มาได้นี่
เราก็ไปไม่ถูกเลยอ่ะ
นี่มาทางนี้มาทางนี้
ไปไม่ถูกเลยอ่ะกระจกแตกเลย
ไม่ บอกเลย
นี่กระจกมีแค่นี้เห็นไหมเขียนระวังกระจกอ่า
ไอ้โน้ตก็ไปได้นะนะ
แม่ดู ไปได้ก็น่าจะแค่ห้องตรงนั้นนะนะ
แค่เขาอยู่นะเฮ
อ่าสวยมาก
โอ้พระทางนั้นเลยเนี่ยพระองค์เล็กอยู่ข้างบน
สาธุเรียงลำดับนะองค์ใหญ่องค์กลางองค์เล็ก
ใช่
สามชั้น
เขามีกล้องวงจรนี่นะ
มีกล้องวงจรปิดใช่มีพัดลมระบายอากาศด้วย
ใช่ไหม อืม โอ้โคตรสวย
มามาถ่ายรูปมายืนอย่างนี้เดี๋ยวถ่ายรูปให้ หันหน้ามาอย่างนี้
นะ ยืนได้หรือพระ
ได้
ถ่ายใกล้ๆหน่อย
เปิดแมสเปิดแมสก็ได้นะ
ถ่ายใกล้ ไม่เปิดหน้าไม่สวย
นี่ มา เปิดแมสหน่อยไหม
ไม่เปิด
<laughs>
เขามีดวงไฟให้พระด้วย
ใช่ส่องจะได้ดูสวยไง
ใช่
ไม่เปิดจะเห็นรอยยิ้มเลยเปิดเถอะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เปิดไม่เอา
มองกล้องหน่อย
อืม
หนึ่งสองสาม มองไปทางพระมองไปทางพระน่าจะสว่างขึ้น
อืม
อ่า
ลงมือเลยดิ
พนมมือได้ไหม
ไม่ได้
พนมใจแล้วกัน <laughs> มองกล้องหน่อยมองมาอย่างนี้หน่อย อ่า โอเคมาพ่อถ่ายบ้างมา
อันนี้กลัวชนกระจกยังเลย
อืม
โอ้ยเนี่ยอ่ะ
ต้องเช็ดกระจกให้เงาวับ
ทำไมได้เอี่ยมขนาดนี้เลย
พยายามอย่ามือไปจับกระจกนะเดี๋ยวเป็นรอย
ห้ามจับอ่ะนะ
<laughs> มันจะเป็นรอยนิ้วมือไง
ก็แตะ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 เฉยๆนี่โอ้โหเอี่ยมขนาดนี้
ได้ เนี่ย เปิดแมสเปล่า <laughs> เอี่ยมเย็น หนึ่งสอง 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 หนึ่งสองสามอุ้ยแม่มุมนี้สวยมากอ่ะแม่แม่มาเปลี่ยนมุมใหม่เดี๋ยวพ่ออย่าเพิ่ง พนมมือไปแล้ว อ่า ชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้ อ้าว
ปะเป๊ะได้ปรับได้
ก็คนเรียนมาเนาะจะไม้หรือจะนกก็ต้องรู้เหมือนกันนะเนาะ
ปรับได้เลยนะ
ก็ต้องรู้ถึงความเป็นจริงเอ๊ะ
เนี่ยเขาเน้นแบบบ้านไผ่ไงฮะ
ใช่
พื้นแล้วก็เป็นไม้สวยเลย
เฮ้ยแม่มาดูมุมนี้สวยมามาถ่ายรูปคู่หน่อยดิ
ไม่ได้ ไม่เอาพอแล้วแค่นั้นนะ
แม่มายืนไหมมันมีอีกมุมนึงสวยมาก มาดูเร็วลุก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  คุ้มกับที่ตีนร้อนตะกี้นี่ไหม ฮะคุ้มกับที่ตีนร้อนตะกี้นี่ไหม
ร้อนอย่างนั้นพอทนเพราะเคยแล้ว
โอ้โห หนูแทบทนไม่ไหว
เพราะเพราะกูย่ำดินแล้วลอกมาแล้ววันนั้น
เตาถ่านไง
ไม่ใช่ อ่ะ
ยืนตรงนี้
อ่ะทำไมไม่ทำอะไรอีกอ่ะ
ฮะ กระจก
มีอยู่แถบนึงอ่ะ
มีแถบอ๋อตอนแรกคิดว่าสะท้อน
เออ
เป็นพระสองแถบ
มีแถบนึงอ่ะ
ใช่
โอ้โห
พระเยอะมากเลยพอลองคำนวณที่กี่องค์
บ้านพระทั้งนั้นเลยนะนะ
อืม อ่ะพนมมือที่แม่พนมมือดิ
ไม่เอา ยืนโตตรงละไม้เท้าไม่ได้ ดู
ถอดแมสเปล่า
ไม่เอาดูข้างบนสวย
สวยมาก
เหมือนวิหารแก้วเนี่ยอาร์ตมีข้างบนด้วยอะนะ
ใช่กระจกทุกด้านเลย
เราเราตัวจริงอยู่ตรงไหนบ้าง
อ่ะตัวจริงก็ยืนอยู่เนี่ย เหมือนหนูตอนเด็กๆอะเอ๊ะเราไป
ตัวจริง
วิญญาณเราอยู่บนสวรรค์ข้างบนเปล่าวะมาวัดมาวิหารแก้วครั้งแรก
เออตัวจริงก็อยู่ที่ไหนแท้วิหารแก้วนะ
งง
แล้วตัวชนข้างฝานะ
งงมายืนกลางๆหน่อยดิยืนกลางๆหน่อย อ่าโอเค
อืม บอกพี่ดาวมาเที่ยวนะ
ก้มหน้าหน่อยก้มหน้าหน่อย
บอกพี่ดาวมาเที่ยวนะอาร์ต
อ่า โอเค
สวยมากฮะ
<laughs> สวยมากคุ้มค่ากับการรอคอยไปเดินไปนู้นต่อ
เออเอาลูกมาเที่ยวด้วย พอแล้วไม่ไหวแล้วรอตรงหน้าประตู
ไปต่อให้สุดไม่ไม่ไม่ตามมาให้สุดไม่มาวันนี้จะมาวันไหน
คนจะหันกลับไปหน้า
ปราสาททองคำนี่มันเป็นสวรรค์ชั้นพรหมนะพรหมสิบหกชั้น
อ่า
เดี๋ยวไปทางนี้ก็ได้อาร์ต อืม
<laughs> เอ้ย
เดี๋ยวนั่นคือข้างฝาอะไรตรงเขาอยู่นะ
น่าจะไปได้ต่อนะ
ไม่ได้แล้วเห็นไหมเขาขั้นไว้นะ
ได้ดิ นี่ตรงนั้นขั้นแต่ตรงนี้ต้องไม่ขั้นเห็นไหมมีทางออก
ข้างฝาเชื่อแล้วมีกล้องอยู่นะ
อืม หนีไปออกได้ เห็นไหม
ออกไปไหนได้ชนประตู
อ่ะออกมานี่ไง
เรายังไม่ได้ไปทางโน้นเลย ตรงนี้ก็มีภาพเหมือนกัน
แล้วก็วนมาทางนี้วนขวาใช่
ไม่เอาจะกลับไปทางโน้น
ลงมาทางนี้จะได้รู้ จะกลับทำไมล่ะ
ทางโน้นยังไม่ได้ไป
ก็ก็วนทางนี้เพื่อไปทางนู้นไง
เหมือนกันเลยเนี่ย เหมือนกันเลยนะ
สาธุสวยมาก
เออ สวยงามมาก
ฉากหลังสีแดงแดงทองไงใช่ไหม
อืม
สวยมาก
เราก็ลายวิจิตรเลยนะอานะรายละเอียดนะนะ
ใช่ อืม
สวยมากมาย เนี่ยเชื้อลูกเชื้อลูกเขานะอา
อืมกันแมลงกันนก
อืม
สวยมาก
นี่พระทั้งนั้นเลยอาพระมีเรือด้วย
ใช่ไหนพามีเรือ
นี่เขาอยู่บนเรือเลยนะ
ไหน
ก็น่ะอยู่บนเรือเลย
เป็นอาสนะชนิดหนึ่งเปล่า
ไม่รู้
เดี๋ยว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  อันนั้นบัวความบัวหงาย
นกเขาเขาไม่มีแท่นเขาแขวนไม่ได้นะ
กระจกเป็นกระจก
อ๋อเป็นกระจกนะ
ใช่เห็นไหมเห็นขอบกระจกไหมเห็นขอบกระจกไหม
นกว่า เห็นแล้ว
อ่า
เห็นแล้ว
แต่เรามองไม่เห็นเลยเพราะใสมากสะอาดมาก
ใหญ่มาก นี่นี่สวย
อ่า
ฐานเป็นกลีบบัว
เหมือน บัวความบัวหงาย อืม
แล้วพระเอี่ยมอ่องเลย
ใช่สวยมาก
พระอ่านเอี่ยม
อือหือสวยจริง
ดูข้างบนด้วยอัน ตรงโน้นตรงโน้นเนาะ
ๆเนี่ย ซุ้มโคมไฟเงี้ยสวยปะล่ะ
สวยโน่นตรงโน้นเนาะ
อ่า อ่า
ก็เหมือนเหมือนกันแหละใช่ไหม
ใช่
แม้แต่ตรงโน้นสองดวง
ใช
สองจุด
่
ตรงนี้หนึ่งจุด เดี๋ยวได้เลยใช่ไหม
ไปทางนี้ต่อที่เดี๋ยวค่อยดูตรงกลาง เดินวนก่อนสวย
แล้วไม่ต้องเสียค่าผ่านประตูขึ้นมาดูอีก
ใช่
ใจดีจังเลย
<laughs> พระเป็นหมื่นองค์ไงเห็นไหมท่านบอก
พระหลวงพ่อเขาใจดีนะให้ชาวบ้านมาเห็นสวรรค์นะนะ
ใช่ เราอยู่บ้านเราจะเคยเห็นแบบนี้ไหม
ไม่เคยเห็น
เห็นแต่เตาถ่าน กับช่องน้ำแล้วก็รูปู
เข้าเห็นเข้า
<laughs> เมื่อก่อนจับปูขายนะเห็นไหมเออ
เห็นไม่ดีก็คือเข้า จับปูขายด้วย
ก็มันจนจริงๆไม่มีอะไรจะกินสาธุ ใช่ไหมไม่ได้ตั้งใจทำบาปแต่ มันไม่มีจริงๆไปไปถ่ายรูป
อันที่เขาไปนั่งคือพระนะ
อ่าข้างในนั้นก็เป็นพระไง
สงสัยพระเป็นองค์ใหญ่ที่สุดเนี่ยบนข้างบนเนี่ยนะ
ใหญ่ไหมก็ก็ใหญ่อยู่นะ
เนี่ยเขาอยู่เขาอยู่ข้างกลางเขาต้องเป็นพระองค์ใหญ่
อืม ไอ้นี่ก็พระเก่าๆทั้งนั้นเลย
อืม อันนี้สีสี
อืม
นี่อันนี้ก็เก่าเหมือนไม่ได้อาบน้ำนะ
อืม ก็เก่าไงไม่ได้ขัดสีไง
อืมเขาคงขายไปออกสมัยก่อนเขาคงใช้สีนี้นะ
ไม่ใช่หรอกถ้าขัดแล้วเนื้อสีจะหลุดหรือเปล่า
เออเขาไม่ขัดหรือขี้ฝุ่นจับอ่ะนะ
เออ ไม่จับหรอกเขาเช็ดหมดแล้วใช่แต่สีทองเหลืองที่หมองลงไปเท่านั้นเอง
ไม่มีขี้ฝุ่นนะ อ้าวขึ้นไปได้อีกอ่ะ
อ่า
อาร์ตไปอ่านที่เขาเป็นยักษ์ว่าองค์แรกนะ
ไม่ใช่หรอกพระทั้งนั้นแหละ
พระทำไมรูปร่างแปลกอ่ะ
เฮ้ยมีชั้นบนต่อไปอีกได้ขึ้นไปต่อ
ว้ายมีอีกชั้นนึงอีกอ่ะ
เออไป ถ่ายรูปกันไหม
ไม่เอาไม่เอา
นั่งตรงบันไดเนี่ยนั่งแบบเขา
เขารอข้างหลัง
<laughs> มาเดี๋ยวจับมือไหมให้หนูได้จับมือแม่แม่ได้ไม่ต้องเก่งมากเออ อืม พระทั้งนั้นแหละสาธุสวยมาก
พระองค์กลาง
อืม
สวยกว่าใครนะ
โอ้สวย
อาร์ตก็สามชั้นเลยนะ
ใช่
เมื่อกี้โน่สองนะที่เราอยู่เมื่อกี้เนี่ยนะ
ใช่เดี๋ยวลงไปแล้วต้องออกทางขวา
อืมนี่โอ้โหเยี่ยมองเลย
อืม
ถ้ามันขึ้นยังไงฮะหมารุ่นหน้าคงขึ้นไม่ได้เลย
มารุ่นหน้าขึ้นไม่ไหวแล้ว
อ้าวนี่แค่นี้ละ
เออ
แค่ชั้นแล้ว
นี่นี่ที่พักเฉยๆ ที่พักทางเดินเฉยๆมาขึ้นต่อ
ที่พักอะไร
พักบันไดเฉยๆไง
ตรงที่เราอยู่เนี่ยนะ
อ่า ไม่มีโชว์อะไรเห็นไหมล่ะ
อืม
ไปไปดูชั้นบน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะมา
อืมตรงนี้ โอ้ยอันนี้สวยมากเลยมาแล้ว
<laughs> นั่งรถเข็นก็ต้องอุ้มขึ้นอย่างเดียวเลยนะ สวยมากเย็นมาก
โอ้ยอ่านลงไปอยู่ข้างฝาที่อยู่ตรงไหน ตรงหน้าต่างป่ะ
<laughs> นี่ไงหน้าต่างเนี่ย
อืมอันนู้นก็หน้าต่างเลยนะ
ใช่ ก็จะแคบลงใช่ไหมล่ะเพราะปราสาทข้างบนจะเล็กลง
อืมข้างบนมันก็ไม่กว้างอย่างข้างล่างไหม
สาธุ สวยมาก โอ้
บ้านเรายังไม่เตี้ยงอย่างนี้เลยนะ
อืมแล้วก็ดูกระเบื้องลายแบบนี้เนี่ยขาวๆหรือมีลายบ้างหรือขาวล้วนก็ได้แล้วแต่ชอบเลย
สวยมาก เข้าไปก็ทำงานได้อีกนะมีหน้าต่างแล้วนะ
ใช่ ไปวนไปดู
เหนื่อยแล้วอะ
นั่งพักก่อนนี้ สวยป่ะพ่อเคยเคยมาดูยังชีวิตนี้
ยังยัง
สามสิบเอ็ดสามสิบสองปีก็เพิ่งเคยเห็นนี่แหละ ส่วนพ่อล่ะหกสิบ
อืม
หกสิบเท่าไหร่
ก็
หกสิบเอ็ด
ติดยัง
หกสิบสอง
มันกำลังจะเต็มหกสิบบริบูรณ์
อ้าวพ่อศูนย์สี่ไม่ใช่เหรอ
มันติดมาต่อไปปีนึง
จริงๆพ่อเอาเอาวันที่พ่อเกิดอะไม่เอาบัตรประชาชนอะเมื่อไหร่ ศูนย์สี่ศูนย์ห้า
ถึงสี่
แต่บัตรประชาชนพ่อศูนย์ห้า
เออ
โอ้ก็ได้เบี้ยคนแก่ช้าได้ไง
ได้
เนี่ยเดี๋ยวขึ้นไปดูนี่ทิ้ง
มันยังก็ว่าเอ้ย
เล่นหนุ่มไหมปี
หนุ่มไหมปีที่ไหนได้
ได้เงินช้ากว่าเขา
ได้เบี้ยคนแก่ช้าไปอีกปี
อืม
พระทางอันหรือบ้านพระในเนี้ยวิหารทองคำเนี่ยนะ
ปราสาททองคำอืม
เออ เขาเรียกปราสาท
ใช่ปราสาททองคำเมื่อก่อนไม่รู้นะปราสาททองคำอยู่ตรงไหน
ปราสาททองคำ อาร์ตนี่ ลายสวยจังเลยสีขาวน่ะ
อ่าใช่
โอ้ยไอจีเลย
ใช่
ประตูพระไหมเป็นประตูของพระนะ
ใช่
พระมีคุดอยู่ข้างๆอยู่ข้างล่างอีกนะ
อ่า
มีคุดได้ดีมากนะเขาเป็นพระแล้วก็เป็นคุดของหลวงอะนะ โอ้ได้
นี่
อันนี้คือ
เขาเรียกอะไรอะพระราช ปรมาภิไธยไงพปล
เนี่ยนะ อันเนี้ยนะ
นี่ไงพปลเนี่ยเห็นไหม
เออ อันนี้ก็กาคุด
นี่ก็ครุฑ
โอ้โห ไม่ใช่ว่า ไม่ใช่มีทั่วไปนะ อืม โอ้โหบ้านพระจริงๆนะเนี่ย
ไปเดินวนดู
แบบ
วนขวาวนขวา
ระวังตัวไหน
วนไปงุ้น หลบทางเข้ากันหลบทางเข้ากัน
เราก็เลี่ยงมาทางนี้ที่หลบตรงนี้
ไป ไป คุ้มค่ามากกว่าตะกร้าหวายมากมายแสงสีม่วงเพราะว่า
นี่แสง
หน้าต่างเขากรองแสงไว้โน่นเห็นไหมมองไปเห็นข้างนอก
โอ้โหเหมือนเหมือนฟ้าเหมือนเราอยู่
อ่า
เหมือนสวรรค์นะบุตรอ่ะอาร์ตเหมือนสวรรค์นะนะ
ใช่สิเหมือนสวรรค์ไหม
โอ้โหนะทางเดินนะนะ
ใช
ทางเดินล่งไปนะก็มีตึกขาวนะฮะ
ตึกขาวแล้วมีพระประธานอยู่ตรงนั้นอีกองค์อีก
เออเหมือนสวรรค์ชัดๆเลย อ๋อข้างนอกมีขี้นกอ่ะอาร์ต
มันก็ต้องมีบ้างแหละ
แต่ข้างในเอี่ยมอ่องโหเหมือนสวรรค์เลยนะดูซะก่อนนะมีทางเดินนะเข้าไปนะ แล้วก็เป็นตึกสีขาวอีก
อืม ตอนที่มาฝึกกรรมฐานน่ะตีสี่อ่ะ
ต้นไม้
มานั่ง ทำวัดเช้าตรงนี้นั่งสมาธิกันตรงนี้
อืม ต้นไม้ เยอะอยู่ ไม่อยากเดินเลยอ่ะ
เดินไปเดินไปเนี่ย
เมื่อย
ไปทางนู้นอีกหน่อยนึงเอ๊ะ รอบหน้าก็ขึ้นไม่ไหวแล้ว
อืมอ่ะเนี่ย เป็นลกๆเหมือน
อ่า คล้ายๆวิหารแก้ว
เนี่ยเนี่ยเนี่ยแต่ไม่มีอะไรนะ
ใช่ไม่มีคมเรียบ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ได้บอกว่านะ
อืม
เขาทำให้สวย
ใช่ ระวังกระจก
ชนแล้วไง
ชนแล้ว สูงนะสูงนะ
เก่งจังเลย
มาทางนี้ต่อทางนี้ต่อ อืมขึ้นทางขึ้นทางขึ้น เออ แหม่สวยมาก พระเป็นหมื่นองค์อ่ะ ไอ้ขาอ่อนเนี่ย
ไม่อ่อนแล้ว ขาไม่อ่อนแล้ว
ไม่ดูเดินงองอ
น่าจะเดินไม่ไหวสิ อันนี้พระมีพระลูกวัดเยอะเลย เนี่ย
สาธุ
พระเขากำลังไหว้พระพุทธรูปไหว้พระพุทธเจ้า
พระพุทธเจ้า ใช่
เขาปั้นพระองค์เล็กได้อีกอ่ะ
อ่า มีพระแก้วมรกตด้วย
องค์เขียวนะนะ
ใช่
สีเขียวสีแดงก็มีกาบครุฑอีกอ่ะ
มีครุฑด้วย
กาบครุฑอีกอันนี้ก็มีกาบครุฑ
ใช่ ข้างบนนี้ก็ครุฑ
โคตรสวยอ่ะ
นี่ก็ครุฑ
ไปทางไหน
ไปทางนี้
บาขึ้นหน้า
จับไหม
ไม่จับ
แข็งแรงแล้วเก่งแล้วไปทุ่งไปท่าไปได้
แน่แน่แน่ว่ากันอีกแล้วนะ
<laughs> ไม่ได้ว่าเขาเรียกชม
ว่ากันเอาหลังมือแตะได้ใช่ไหมเราอยากรู้ว่าชั้นกระจกหรือโล่งๆอะนะ
ได้ เออหนูก็หนูก็อยากรู้
เนี่ยเนี่ยคิดว่าจะโล่งอะนะที่จริงไม่ใช่
ใช่ เหมือนเขา ติดฟิล์มอะไรไว้ไม่ให้เป็นรอยในมือสักเท่าไหร่อ่ะพี่
อืม
ติดฟิล์มหรือเคลือบน้ำยาไว้
ลงได้เลยนะอาร์ต เนี่ยลงข้างล่าง
วนมาทางนี้ทางนี้ทางนี้เรายังไม่ได้เดินมาเลย
อาร์ตองค์นี้สวยมากเลย เนี่ยเสื้อเขาใส่เสื้อวับๆอีกอ่ะ
แม่ อืมน่าจะสมเด็จองค์ปฐมไหมเนี่ย
อืมแต่หน้าไม่ค่อยแบน หน้าไม่ค่อยยิ้ม อันนี้อันนี้พระศิวลีไง
ปางอุ้มบาทไม่ใช่พระศิวลีจะถือกลด
เออต้องกางร่มใช่ไหม
แบก แบกกด
แบกกลดอ่าแบกกลด
ต้องกางร่ม อ๋อกดเขาไม่ใช่ร่ม
อืม
เรื่องมันพุทธเจ้านั้น
อืม
หมดแล้วแล้วก็แล้วก็เลื่อน
นี่ปางลีลาต้องเป็นปางนี้ใช่ไหม ใช่ไหมปางลีลา
ที่ยกมือไง
ใช่เดินสวยใช่ไหม
อืม
อันนั้นน่าจะเป็นปางห้ามสมุทรหรือห้ามญาติเลยนะ
ร้านเลี้ยวตรงไหน
ตรงเข้าไป
ห้ามญาติทั้งสองมืออย่างนี้
ทำไมยังเลี้ยวไม่ได้อีกแล้วเราก็ไปที่เดิมไหม
อ๋อ เลี้ยวเลยเลี้ยวขวาได้เลยที่เดิมนะ
อืมไปที่เดิม
ห้ามญาติสองมือใช่ไหม
ก็ห้ามญาติทั้งสองมือมันสองผ่าน
อย่างนี้ห้ามสมุทรใช่ไหม
อืมมันก็บอกไม่ค่อยถูกมันก็ห้าม
จำไม่ค่อยได้เนาะ
อืม เนี่ยปางลำพึง
ปางลำพึง นู่นนะนู่นนะ
อันนี้อันนี้มือซ้ายอันนี้มือขวาเนี่ยไม่เหมือนกันนะความหมายนะ
นี่อันนี้อันนี้มือขวาแต่ไม่ได้จีบนิ้ว
อืม
มือขวาไม่ได้จีบนิ้ว แต่นี่มือซ้ายจีบนิ้ว
อืม ดีดน้ำมนต์นะ เออดีดนิ้วเนี่ยดีดน้ำมนต์นะ
อืม ดีดน้ำมนต์ไงอ่า
ใช่ไหม
นี่เบื้องหลังความสวย
คืออะไร
คนคนดูแลผู้ดูแล
ใครเป็นผู้ดูแล
เนี่ยนะ
สองคนเนี่ย
เฮ้ยเขาทำความสะอาดอยู่ สาธุเขาทำได้สะอาดมาก
เนี่ยปางลำพึงครับ
อืมไปลงทางนู้น ดูครบแล้วเดินไม่ไหวแล้ว
เอามือโน้นเอามือโน้น ก็ทางลงนะเกียมจับทางนอนนี้เลย
<laughs> ต้องทางนู้นทางนู้นนี่ เห็นไหมเขาคอยทำความสะอาดอยู่เรื่อยๆมันจะได้สะอาด
อืม
นี่อันนี้ชัดเลยเนี่ย
สวยมากมาย นี่มีพระองค์เล็กด้วย
เอ๊ะกระจกอยู่ไหนอ้าวไม่มีกระจก
อันนี้ไม่มี
<laughs> คิดคิดว่ามีกระจก
อันนี้เปิดอีกละ
<laughs> อ่า
นี่มันอัญญาวันยะ
เพราะว่าจำไว้ตรงนี้ที่ประตู
อ๋อปัญจวัคคีย์ทั้งห้า
เออปัญจวัคคีย์แสดงธรรมจักร
อ่า
เขาเขียนได้ยังไงอ่าน
ห้าองค์นี่ไง
เนี่ย
ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าพระอัญญาโกณฑัญญะ
เนี่ยอ่านตอนหนังสือสิ
อ๋อ แป๋งซอยแซ่แต้บุญมาภูกันแก้ว หัดสายแวว ผิน ภูกันแก้ว
คนสร้าง
ผู้ผู้สร้างไง
อืม
อัญญาโกณฑัญญะวปะมหานามะอัสสชิครบไหมเนี่ยอัญญาโทธัญญะอัญญาโกณฑัญญะภัททิยะวปะ มหานามะอัสสชิอ่า
ครบแล้วไง
ครบ อุตส่าห์เรียนได้ต้องนักทำตี ลงลงขวาลงขวา
อ๋อเห็นแล้วเห็นคน
อ่ะเดี๋ยวหนูจับมือแม่เอง
โอ้โห มันยากมากเลยนะ
จับเราเขาว่า
<laughs> เอาเอาแม่จับลามือหนึ่ง
จับเรา จับราวมือหนึ่งนะจับ
จับแล้ว เอาไม้เท้าปะ
อ่าถือไม้เท้าให้
ตอนนั้นนะจับราวป่ะ
ฮะ
อืม
จับราวจับราว
ใช่เห็นแล้วกลัวเลย
อ่าได้ได้
บันไดค่อนข้างชัน
บันไดใช่
ไม่รู้ว่าจะ ล้มยังไงก็นั่งลงนะก่อน
พ่อถือพ่อถือไม้เท้าหน่อย
แล้วก็กลิ้งลงมา
ไม่ถนัด <laughs>
ลงง่ายก็ขึ้นอยู่นะ
นี่นี่แม่ดูนี่ กระจก <laughs> เห็นกระจกเห็นหัวตัวเองจะได้ไม่ไปโขก
เตรียมออก
ไม้สักแน่ๆสีนี้
ภาพข้างบนอีก แล้วก็ทางนี้อีก
อ่า อ่ากระจกหมด
สามที่เลย
ใช่ดูดิบันไดไม้สักเนี่ยเห็นไหมพื้นก็ไม้สักปะ
สวยจังแฮะ
เหลืองแบบนี้น่าจะไม้สักใช่
สวยมาก สีอย่างนี้คือไม่สัก
อืม ไม้สักทองอืม
แล้วแผ่นใหญ่ด้วยนะ
ใช่
แผ่นใหญ่ด้วยอันนี้ก็อ้วนเนี่ยใหญ่
ใช่ โอ้ยพระองค์ใหญ่สีดำ สวยมากเลยอ่ะ
ไม่ชอบสีดำน่ากลัว ดำลงสีหมุนมาอีกเลยนะ
อืม พระเก่านี่
มาเอาไม้เท้ามา
แม่ไม่ได้ถ่ายไว้ อืมสวยมาก แม่แสงสวยมากเลย
ก็ถ่ายแล้ว
ใช่
ลิงถวาย
เขาอยู่
รังผึ้ง
ช้าง
ช้างถวาย
ช้างกับลิงถวายรังผึ้งแม่ดูนี่
ช้างทำไมนะ
ช้าง
ช้างกับลิงถวายน้ำผึ้งแก่พระพุทธเจ้า
ช้างถวายอะไร
ไหนอะช้างอะ
ช้างช้างอยู่นี่แต่ลิงนี่ช้างถวายน้ำไง
ก็ ช้างถวายเหมือนถวายน้ำลิงถวายรังผึ้ง
อืม อ่า
ปัญจวัคคีย์ทั้งห้า พระอัสสชิ
เนี่ยอาร์ตพระองค์ขาวสวยนะ
องค์ที่ห้า
มี
พระอัสสชิองค์ที่ห้าเป็นอาจารย์ของพระสารีบุตร
พระองค์ขาว
อืม
สวยนะ
ถ้าจะไม่ผิดพระอัสสชินี้ขี้หลงขี้ลืมใช่ไหมเพิ่งเพิ่งอ่านมาเมื่อเช้าถ้าจะไม่ผิดนะ
ฮะ
ทำไมพระอัสสชิถึงขี้หลงขี้ลืม แล้วเขาก็ถามพระพุทธเจ้า เขาก็ให้ไปถามพระพุทธเจ้านะว่าทำไมพระอัสสชิถึงขี้หลงขี้ลืม คือเหมือนแบบ เหมือนแบบถ้าเราเข้าใจก็อาจจะเป็น เดานะแบบสมองเสื่อมเงี้ยขี้หลงขี้ลืมใช่ไหม แล้วขี้หลงขี้ลืมอย่างเงี้ยจะเป็นพระอรหันต์ได้ไหม เขาถามพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าถามว่า อะไรนะอริยสัจสี่เธอ อะไรนะเหมือนว่าแบบคล่องในอริยสัจสี่เต็มเต็มหัวใจไหม คล่องในอริยสัจสี่ไหมลืมอริยสัจสี่ไหม พระอัสสชิก็เลยตอบว่า พระอริยสัจสี่เนี่ย คล่องอยู่ในหัวใจเต็มหัวใจเลยไม่ลืม
อย่างอื่นลืมมา
เขาบอกว่าอย่างอื่นลืมอะเป็นเรื่องของ เป็นเรื่องของ เขาเรียกอะไรนะ
อาร์ตกลับแล้วครับ
เป็นเรื่องของขันธ์ห้า แต่ถ้าคล่องในอริยสัจแล้ว
อาร์ตมาแล้วอาร์ตเขาจะปิดแล้วมั้งอาร์ตเขากลับไปแล้วอะ
คือพระอรหันต์ ไป ไปไปไป
เขาจะปิดแล้ว
เขากวาดแล้วก็ปิด
อืม
ไม่ถ่ายรูปเลย
แม่เออถ่ายรูปตรงนี้ก่อนแม่นั่งเลย
เขาเขาจะปิดเลยเนี่ยนะ
เปิดแมสได้เลยหมดคนละ
ไม่เอา
เปิดแมสจะได้มีรูปสวยๆหน่อย นั่งใกล้ๆนี่แหละใกล้ๆนี่แหละคนจะได้เด่น
นั่งตรงนี้นะ
ไกลไป
ใกล้ไปไง
อ่าโอเคตรงนี้ก่อนก็ได้ถ่ายรูปก่อนเอาหลายๆมุม โอเค มองกล้องตัวตรงๆยิ้มหน่อย
อย่ามาใกล้มันเหี่ยว
ยิ้มหน่อยเออมันไม่เหี่ยวหรอกมันไม่เหี่ยวยิ้มหน่อย
มันเหี่ยว ไม่ยิ้มยิ้มไม่สวย
ยิ้มหน่อย ทำหน้าปกติดิ
อืม
หน้าอย่าเก๊กดิหน้าอย่าเก๊ก ธรรมชาติธรรมชาติหน้าอย่าเก๊ก <laughs> อย่าเก๊กดิแม่
ได้แค่นี้แหละอา
ฮะ
ได้แค่นี้แหละ
อ่ะพ่อนั่งตรงนั้นแม่ออกมาตรงนี้เดี๋ยวมาถ่ายตรงนี้ต่อ
อืม คือว่าปิดแมสดีกว่าหมูหน้าแป๊บเดียว เนี่ยตรงนี้ก็สวยดีด้วย
อืม อืมเปิดแมสได้นะ เดี๋ยวต้องพาแม่ขึ้นมาใหม่ตอนเอากล้องใหญ่มา
ตรงนี้ก็สวย
ตัวเอียงๆหน่อยเอ้ยตัวตรงๆหน่อย
นั่งตรงนี้ก็สวยเนี่ย
เอียงซ้ายเอียงขวานิดนึงหัวเอียงขวานิดนึง หัวตอนนี้หัวพ่อเหมือนเอียงไว้อย่างเงี้ยโอเค เอียงไงวะเอียงมันอยู่อย่างนี้ให้กลับมาอย่างนี้นิดนึง อ่าโอเคยิ้มหน่อยเปล่ายิ้มหน่อยเปล่า อืม
เขาเปิดเขาจะเปิดยังไง
โอเคมามาถ่ายรูปข้างหน้าก่อน สวยมากครับวัดท่าซุงจังหวัดอุทัยธานี สิบห้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาทำบุญสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาที่วัดท่าซุงครับ